สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยไทย7สีนะครับ ก็มาตอนบ่าย 2:30นะครับคู่ที่1นะครับเพชรทองลบโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับ <coughs> วันนี้เจอกับเจ้าจิรวัฒน์สราชภูมินะครับเพชรทองลบเจอกับจิรวัฒน์นะครับเจ้าเพชรทองลบเนี่ยมาแทนเจ้ากุมารทองนะครับมวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมโรงเรียนกีฬาขอนแก่น ก็เป็นมวยขวานะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับผลงานของเจ้าเพชรทองลบนะครับก็มี แพ้น็อกยกที่4ครับกุมารทองนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่2เจ้ายอดเหล็กเพชรนะครับและก็แพ้น็อกยกที่3เจ้าดีแม็กโอ้โห3ไฟหลังเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับขณะที่จิรวัฒน์นะครับมวยจากขอนแก่นนะครับก็ซ้อมสราชภูมินะครับก็เป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับผลงานของเจ้าจิรวัฒน์เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเลยนะไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่3นะครับเจ้าเพชรโชกุลก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่2ครับพลายพยัคฆ์นะครับและก็แพ้คะแนนเจ้าเพชรช่องแขนะครับนี่คือผลงานของทั้งคู่นะครับ3ไฟหลังเนี่ยแพ้รวดเลยวันนี้ให้เลือกวัดไปที่เจ้าจิรวัฒน์นะครับคู่ที่1ส่วนคู่ที่2นะครับศิลาเพชร POK PVC นะครับหรือว่าเจ้า ก้องหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับวันนี้ก็เจอกับเพชรนาคาอบจนครพนมนะครับก็ชกกัน125นะครับ <coughs> ศิลาเพชรเนี่ยมา 125.4 นะครับลดไป 0.4 มวยจากประจวบนะครับซ้อมปอเพชรไข่แก้วนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องนะครับ ผลงานนะครับของเจ้าศิลาเพชรนะครับก็มีชนะน็อกยกที่3นะครับ1ผู้สิงห์ครับชนะน็อกยกที่5อำนวยเดชนะครับแล้วก็ไปแพ้อำนวยเดช3ไฟหลังชนะ2แพ้1นะครับ ขณะที่เพชรนาคานะครับเพชรนาคาเมื่อเช้ามา 124.4 นะครับขาดไป 0.6 นะครับ มวยจากนครพนมนะครับซ้อมที่อบจนครพนมก็เป็นมวยเข่าครับวงในมีลูกขวางหน้านะครับ ผลงานไฟล่าสุดของเจ้าเพชรนาคานะครับก็ชนะน็อกยกที่4แสนเก่งนะครับชนะเพชรท่าแขกนะครับและก็ชนะเจ้ากระต่ายทอง3ไฟหลังชนะรวดเลยนะครับวันนี้ให้เลือกชอบไปที่เจ้าศิลาเพชรนะครับส่วนคู่ที่3ครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับ132 ปอนด์นะครับช่างทองมา 132.4 ก็ ลดไป 0.4 นะครับมวยจากกระบี่ครับซ้อม MA Group มวยซ้ายครับโอ้ตัวนี้ประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยชกกับใครก็ไม่เสียเปรียบนะครับผลงานก็มีชนะนอกยกที่3ยอดเพชรนะครับก่อนหน้านี้ก็ แพ้เจ้ายอดเพชรนะครับแล้วก็ไปชนะ TKO ยกที่3เจ้าเพชรมณีนะครับขณะที่เพชรดำนะครับเพชรดำพอเจริญแพทย์มวยจากสระบุรีนะครับซ้อมพอเจริญแพทย์เมื่อเช้ามาตามพิกัดนะครับ132ก็เป็นมวยขวาฝีมือนะครับผลงานของเจ้าเพชรดำก็มีชนะเจ้าศักดิ์ชัย น้อย นะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้ากากาและก็ไปชนะเจ้าศักดิ์ชัยน้อยนะครับคู่นี้ชอบไปที่ช่างทองนะครับชอบความใหญ่ <coughs> ลุ้นวงในนะครับแล้วก็คู่เอกครับเป็นการป้องกันแชมป์126 ปอนด์ช่อง 7นะครับ วิวเพชรโกศลนะครับเจอกับเจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับหรือว่าเจ้าซันแบ็ก วิวเนี่ยเมื่อเช้ามา127นะครับลดไป1ปอนด์มวยจากจันทบุรีนะครับ ก็เป็นเพชรมวยฝีมือจัดเลยครับวงในมีลูกขวางหน้ากระดูกกระเดี่ยวเหลี่ยมตัวดีกว่าครับผลงานก็มีแพ้ ไทโตะนะครับนักชกจากญี่ปุ่นแพ้รณชัยนะครับแล้วก็ไปชนะคมเพชรขณะที่ comeback นะครับเมื่อเช้ามา129ก็ลดไป2ปอนด์นะครับมวยโคราชนะครับซ้อม TK ยุทธนา มวยซ้ายสูงยาวครับรุ่นน้องนะครับสดกว่าหนุ่มกว่าแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวมวยนี่ไปลองแต่ว่าช่วงหลังนี่ผลงานสดนะก็มีชนะเจ้าพรเสน่ห์นะครับชนะเจ้าวินและก็ไปชนะดีเซนน้อยนะครับคู่นี้ให้เลือกยังไงก็ยังชอบไปที่ เจ้าวิวนะครับกระดูกกระเดี่ยวดูดีกว่าฝีมือดูดีกว่านะครับชอบไปที่รุ่นพี่นะครับวิวเพชรโกศลนะครับแชมป์น่าจะยังอยู่นะครับนี่คือมวยชอบช่อง7ของผมวันนี้นะครับ มาต่ออีกหนึ่งรายการช่วงเย็นนะครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทางช่อง JKN 18นะครับก็มาตอน 6:15 นะครับคู่ที่1นะครับโนบิตะแก่นนรสิงห์นะครับเจอกับเจ้าแสนเก่งเล็กสิงห์นวินกาลสินธุ์นะครับก็ไปดูโนบิตะก่อนนะครับมา 105.1 นะครับลดไป 0.1 ประเภทสูงยาวนะครับโนบิตะเนี่ยผลงานก็มีชนะพิชิตชัยนะครับชนะก้องมีชัย ขณะที่แสนเก่งเล็กนะครับก็มาตามพิกัดนะครับ105 ปอนด์ประเภทสูงยาวนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าใจแอนนะครับแล้วก็แพ้เจ้าเพชร2นะครับคู่นี้ชอบไปที่โนบิตะนะครับแล้วก็คู่ที่2ครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเจอกับเจ้าสายนาทีสอลุ่งโลด ก็ชกกัน113นะครับเจ้าเพชรก้องฟ้ามา114ลดไป1ปอนด์นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับ ประเภทมวยสร้างครับสูงยาวเข่าแหลมเลยครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่2แสนกล้านะครับชนะเจ้าโรเล็กชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรฟ้าลั่นนะครับและก็ไปชนะเจ้ามนดำสีไฟหลังชนะรวดเลยนะครับขณะที่สายนาทีนะครับเมื่อเช้ามา 112.1 ขาดไป 0.9 นะครับมวยจากเชียงรายนะครับผลงานก็มีแพ้ก้องเมืองไทยแพ้เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับแล้วก็ไปชนะเจ้าอัมพลเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรก้องฟ้านะครับเท่ากับว่าได้น้ำหนักเกือบปอนด์หนึ่งโดยปริยายเลยนะครับแล้วย้อนไปดูผลงานนี้ก็สดเหลือเกินนะครับสี่ไฟหลังเนี่ยชนะมารวดเลยส่วนคู่ที่3นะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับเจอกับเจ้าแจ็คมวยไทยนะครับหรือว่าอภิชาติมวยไทย ก็เวทใหญ่เลยนะครับเจ้า เพื่อไทยเนี่ยมาแทนเจ้าเพชรบุรพานะครับมวยจากชัยภูมินะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับและที่สำคัญคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเพื่อไทยเคยชนะมา ผลงานเพื่อไทยนะครับก็มีชนะเจ้าแจ็คนะครับแพ้กราเบียนนะครับแล้วก็ไปชนะเจ้าตามรอยพ่อ ขณะที่แจ็คนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์ครับเมื่อเช้ามา 148.2 ก็ขาดไป 0.8 นะครับมวยเข่าล้วนๆเลยนะครับผลงานก็มีเสมอเจ้าเพชรกลางนานะครับชนะเพชรกลางนาแล้วก็ไปชนะแสงอาทิตย์นะครับคู่นี้ชอบไปที่แจ็คนะครับมวยในรายการยังไงการเตรียมตัวฟิตซ้อมก็ดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อไทยเนี่ย มาแทนเจ้าเพชรบุรพานะครับเคยชนะมาก็จริงแต่ว่าครั้งนี้มาแทนนะครับส่วนคู่เอกนะครับศักดิ์นาคาอบจนครพนมนะครับวันนี้เจอกับเพชรปัสสักสอสละชีพนะครับ ชกกัน 109 นะครับสันนาคามา 108.8 ขาดไป 0.2 นะครับนักชกจากบุรีรัมย์นะครับมวยซ้ายสูงยาวนะครับศักดิ์นาคา ผลงานก็มีชนะเจ้าฉลามเงินนะครับ ชนะวันผู้ใหญ่นะครับและก็ไปชนะมนแคน3ไฟหลังชนะรวดเลย ขณะที่เพชรป่าสักนะครับเมื่อเช้าก็มา 108.8 ขาดไป 0.2 นะครับมาขาดเท่ากัน <coughs> มวยจากลพบุรีนะครับซ้อมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับ สดเหมือนกันครับผลงานก็มีชนะเจ้าพุทธนะครับชนะน็อกยกที่ 4 เจ้ากุมารเวทนะครับและก็ไปชนะคะแนนเจ้าเพชรนะครับนี่คือผลงานของเจ้าเพชรป่าสักนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนาคานะครับเพชรนาคาอบจ.นครพนมนะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้ทั้งหมด4คู่นะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทางช่อง JKN 18 นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ